โอเคครับ ก็สวัสดีเพื่อนๆชาว Dead by Daylight ทุกคนด้วยนะครับ และวันนี้ผมก็มีเซต perk คู่สายพลิกเกมมาให้เพื่อนๆรับชมกันนะครับ และจะมี perk อะไรบ้างนั้นไปดูกันเลยครับผม โดย perk แรกที่ผมจะเอาลงนะครับ มีชื่อว่าทนทายาทของวิลเลียมบิล perk นี้นะครับจะมอบความสามารถในการฟื้นตัวอย่างสมบูรณ์จากสภาวะใกล้ตาย 1 ครั้งต่อเกม และเพิ่มความเร็วในการฟื้นตัวเมื่อใกล้ตายขึ้น 35% ก็คือถ้าเราล้มเราสามารถลุกเองได้ 1 ครั้ง และจะ cover ตัวเองตอนล้มได้ไวขึ้น 35%และ perk ที่ 2 มีชื่อว่าพิทักษ์วิญญาณของเชอริลเมสัน perk นี้นะครับจะทำให้เราได้รับเอฟเฟกต์สถานะทนทานเป็นเวลา 8 วินาที หลังได้รับการรักษาหรือฟื้นตัวจากสภาวะใกล้ตาย เมื่อต้องคำสาปสามารถฟื้นตัวเต็มที่จากสภาวะใกล้ตาย เอฟเฟกต์สถานะนี้เกิดขึ้นได้เพียง 1 ครั้งในทุกๆ 30 วินาที ก็หมายความว่าถ้าเราล้มอยู่แล้วเราลุกขึ้นมาได้ ไม่ว่าจะลุกด้วยตัวเองหรือเพื่อนดึงขึ้นมา เราจะติดทนทานเป็นเวลา 8 วินาทีนะครับ โดย perk นี้จะมี cooldown อยู่ที่ 30 วินาที และถ้าเราติดคำสาปเราสามารถลุกได้กี่ครั้งก็ได้นะครับ มันจะไป combo กับ perk แรก perk ของลุงบิว ถ้าเราล้มเราสามารถลุกขึ้นได้ พอลุกขึ้นมาเราก็ติดทนทานต่อ ในบางสถานการณ์อาจจะพลิกเกมจากตาย 4 เป็นรอด 4 ได้เลย และอีก 2 perk ผมจะเอาตายยากกับแทงหลังลงนะครับ โอเคครับ เพื่อเป็นการไม่เสียเวลาไปรับชมกันในเกมได้เลยครับผม let's go
ผมกดได้เปล่าเฮ้ยอยู่ข้างหน้าพี่
อีกหน้า
เปิด กล่องก่อนเลย
เอาเฮียกองกำลัง17ไง
โหแต้มสี่สัตว์ได้กล่องพยาบาลกูไม่เอาหรอกไอ้เหี้ย
ถุงมือ
ปุ้ย เบิ่มไปหนึ่ง
มาเลยเปล่า
มาเลย
บ้านเล็กบ้านเล็กบ้านเล็ก ตู้บ้านเล็ก
นี่ไง
โหแล้วปล่อยโดนกูไอ้สัตว์
รับผลกรรม
ไปอยู่ไม้หมูนะขวาบนนะ
อ๋อ ตู้บ้านเล็กตู้บ้านเล็ก
อุ้ย
อะไรเนาะ
อุ้ย สวย ระวังเจ็บฟรี
เอ้าเหี้ยเตะของตกเตะของตก
โอ้โห ดีของตรงอีก
โอ้ตัวไอ้เหี้ยมันตัวมันสูงไอ้หมอเนี่ย
ตรงสูง
มีอยู่แล้วหลายตัวเนี่ยไอ้สัตว์มึงจะ กลัวไปทิ้งก่อนดีกว่าง่ายดี ไล่เบส
แล้วผม
เอาไม่ไล่ดีกว่าไอ้สัตว์ไม่เจอเบสกลับไปบ้านเล็ก
โอเคไอ้เหี้ยผมหาไฟฉายปลั๊กไม่เจอว่ะ
ขวาล่าง
เอาผม
ปลั๊กเดี๋ยวผมฉีกให้
มันน่าจะกระเด็นมัน
โอ้เบสปันระเบิดเนี่ย
มันกระเด็นออกมาปะเล็กวะ
ควร
ผมฉีกให้ปลั๊กไปเก็บไปเลย
อ่อนซ้อมไม่ตัดก็มึงคิดว่าไงอ่ะเบสปันระเบิดไอ้เหี้ย ซ้อมจัดๆเอาไว้บันเลย
ULT
โอ้โหของใครตกวะไอ้สัตว์
เฮ้ยโอ้โห อุ้ยไม่โดน
ของเราเป็นของบอมอยู่
โดนแล้ว
ไอ้
อุ้ยโอ้โหเกือบหลุด มันไปบ้าน มันเหมือนจะไปบ้านเล็ก
ขาวๆตีของตกออร่าใช่ไหมสาม perk ละ
ลอยกลับมาที่เสา
เอ้า ไม่ใครดึงบอมวะ
เอาไม่มีไฟดึง
ไม่ไม่
เอ้า
ใช่ยังไม่มีใครมา
เอ้าจริงปะเนี่ย
บอลเบสดึงเบสดึง
โอเคเหี้ยลงไปเลยครับ
เอ้าแล้วเบสไปไหนวะไอ้สัตว์
เบสอยู่บ้านเล็กอยู่บ้านเล็ก
ได้ออกมาแล้วได้เอาไปทิ้ง
เอ้า
เบสเอา
บอกเบสไปดึง
ขวาล่าง
เบสเก็บของอยู่เบสมาไม่ทันเบสอยู่ไกลจัดเลย
ไอ้เหี้ยน้องไปดิโอ้โหมัน
โอ้โหเหี้ยกูไป
อุ้ยเอา
ดึงเนี่ย
ไม่ถึงอ๋อ
มันดึง
มาเอามันไล่ไปมันไล่ไป
อะไรเบสอยู่
ไอ้เหี้ยกูนึกว่าเบสไป แบบ
ตกตกโอ้โหตก
โอ้ตกพอดีเป๊ะ
โอ้โห
โอ้
ทำไปทำเหี้ยอะไรทำเพื่ออะไรไอ้ชาติหมาไอ้จัดชิบโพงตายหาชาติหมาอีดอกทองช้างเย็ดไอ้เหี้ย
กูยังไม่ได้ skill เลยสัตว์เอ้ย ทำไม skill มัน
โอเค
ไล่เบสอยู่ LT อ๋อไม่ใช่ LT นี่หว่าเอ้ยเหี้ยมาลงไม้นี่ นะครับ
เอามา อืม
เต็มเต็ม
โดนหน่อยโดนหน่อย
โอ้โหมันก็เห็นกูอยู่ กลับไปบ้านใหญ่กลับบ้านใหญ่ อ้าวอะไรวะ เจ้า เฉยๆ
เทพที่กัน
โอ้ยเชี่ยกล่องปีศาจ
เอ้ยเอากองลงกองตก
แล้วมันไปแน่สองเฟสนะครับ
ขวาล่างกลาง
ใช่ไหม
เออ no one ไอ้เหี้ย
เอ้ยเนี่ยล้มระเบิด
โอเค
เนี่ยลงมากินเออ
ล้มจะ
ทิ้งเลยมันบอกว่าเล่น
โอ้โห
มันบอกเล่นกับไอ้นี่นานเกินไม่เอาเดี๋ยวจะนานไป นะครับ
เก่งเจ๋งเหรอไอ้เหี้ยทนตีนไอ้สัตว์
เข้าบ้านใหญ่น่าจะ
มันบอกเล่นกับไอ้เหี้ยนี่วน
ในกับเสา
โอเคโอ้ไม่ทันแล้ว
กูกับเสาได้กันง่ายดี
มันบอก
ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่
จะไปยากอะไรแล้วก็ตีคนที่
ต้องมา
มันบอกว่าไล่ไอ้เหี้ยนี่ทั้งเกมแน่นอน แต่ดิ
ไหนมันกระทืบหรือเปล่า
ฉีกฉีก
เอ้าไม่ได้เอามาหรอไอ้เหี้ย
ไม่ทืบไม่ทืบป่ะ
มันก็ปิดแม่งเลย ชีวากาศ
สวย
มันจะปล่อยบอลมาโดนกูไม่ได้ไอ้สัตว์
เปล่า
ไอ้เหี้ยตีซ้ำมามันเฝ้าไอ้เหี้ย
เอ้ยมันเห็น
โอ้โห
ไม่เทไม่เทล่าออกเอาสัตว์เอ้ยนึกว่าไล่โอ้โห เหี้ยทำไงดีวะเนี่ยเอากลับมาดิ
กลับไป
มาฮิว
ปล่อยบอลมา ทันเหรอ
เติมมาเติมมาทันทัน
ทันเหรอ
อยู่เลยอยู่เลย ทันอยู่
บอมอย่าเพิ่งนะ
เอ้ยผมน่าจะได้เบสไปประตูเลย
เอ้ยมันมานี่กับบอมถึงเดินไม่ได้เออ
โอเคโอเค
กลับมาเนี่ยบอมมีบอม
สวย
อยู่ดีก็ทิ้งเฉย
สวยสวยสวยเปิดประตูเลยเดี๋ยวบล็อกให้
บอก ของเก้าของบอม99ใช่ไหม
ใช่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 
ประตูไหนบอมหมายถึงประตูบนใช่ไหม
ประตูบนใช่โอ้ยเชี่ยมันลอยมาว่ะ
โอเค ประตูล่างไม่ใช่ประตูบนนะครับ รอดใช่ไหมนะไอ้เหี้ยความตายมา
โอ้ ทัน
อืม
เอ้ยผมลุกเองได้นะเนี่ย
อ้าว อ้าวอ้าว
ไอ้เหี้ยอุ้มว่ะ
โอ้โฮมันเราอยู่ไกลกันน่ะสิประเด็นน่ะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรผมมีของเด็ด
โอเคโอเค
ปึ๊บ
อ้าว
นี่ไง
โลเองไม่ติดสะพาน
อ้าว
เอา
เอาประตูนู้นเหรอครับไม่เอาประตูนี้ อ้าวทำไมอยู่ดีมันไม่อุ้มวะงงจัดไอ้เหี้ย จากจะได้1อะครับ แม่งไม่ได้เลยสักคน
ทำได้หนึ่งได้
<chuckles>
โลภซะด้วย
นี่ อ่ะเดี๋ยวกลัวมึงหาไม่เจอ พักเฮ้ยพักเฮ้ กำลังออกไปดู
9วิ
The Nurse
นะ9 วิ แล้ววิ่งมาหาผมเลยแค่นั้น โอ้โฮ เบื่อว่ะ เหี้ย เอาแล้วเบสอยู่ปั่นทำไม ปล่อยก่อน
ล้มที่เสา
โอ้
ลงที่เสาแต่ไม่แขวนก็แปลว่ามีขาวเสาขาวบาร์บี เสาขาวบาร์บี9วิโอ้โฮอ้อมก่อนโอเค
ไอ้
โอเคโอเคเดี๋ยวลากออก
เบสดึงได้ไหม
ได้
<laughs> น่าจะทิ้งนะ
อ่า
เฮ้ยไม่ทิ้งไม่ทิ้ง อยู่ วิ วิ่งติดไม่พักเลยไง
โอ้สัสเอ้ย อ้าวแล้วเบสปั่นไว้เครื่องไหนเครื่องเยอะ
วิ <laughs>
มา
บ้านใหญ่เหรอเบส
ครับครับ
โอเค บ้านเล็ก โอเคไม่เบส
เสานี้นะ
เสาขาว
ใช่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 เสานั้น
จะเสา
โอเควาง
โอเค
มันไปไล่เบส
โอเค
ไปดึงไปดึงไปดึง
โอเค
มีเสร็จเลย
เอาให้สุด
โอ้โหถึงเฉย
เครื่องบ้านเล็ก
โอเคโอเค ผมดึงให้
ผมก็จะมาปั่นเครื่องนี้ไงว่าจะให้บอมไปปั่นเครื่องเล็ก
แรง
เอาไอ้ซับ ไหนวะ
มีแทน
ไม่โดนไอ้น้อง เหี้ย
เครื่องไหนดีเครื่องนี้ไหม
เครื่อง
กลับ
เครื่องนี้ได้ไหม
ได้ผม
น่าจะทันน่าจะ
อ๋อ
โอ้ย
โอเค
เหี้ยปลายมีดไปฟัง เสาขาวพอดี
เสาขาวบอบบี้
มันจะไปแขวนเสาบอมเลย
ใช่ใช่ผมรอดึง
แขวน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 
แขวน
มันไม่พอ
โอเค
กลับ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 จริงกลัวเครื่อง
โอเค
กลับแล้ว
เสร็จ
ไม่น่าจะ
ไอ้เหี้ยแต่บิงติดอ้าว ไอ้เสร็จแล้วนะโอ้โหแต่มันมีอ้อมกอดไอ้เหี้ย
โอ้
แต่ผมนะ อืม ไปเลยไปเลย
น่าจะกลับครับ โอ้ ฉีกออกจากเครื่องนี้ไม่ได้ จะฉีกไปได้ไม่ฉีกไม่ได้
อ๋อไอ้นิ้วซ้ำ
น่าจะเสร็จปะ
ไม่เสร็จว่ะมัน
ไล่เพื่อนวะ
ห่วงเครื่องจัด
ต้องไปดึงปะ
ผมไป เดี๋ยวผมไป วิ่โดนด้วย
อืม
หายละ
เอ้าจ่ายไม่ทันอีกอ๋อยังไม่โดนแขวนนี่ว่ะ อุ้ย
96มัน40วิไง
ไอ้เชี่ย ตั้ง
ลืมเลยยังไม่โดนแขวน
เสร็จเลยต้องเสร็จเลยกันไม่งั้น40 วินานจัด
ใช่ใช่ใช่ วางอ่าฮะลุกเองได้นะ
เบสโคบเลย น่าจะไปประตูน่าจะประตูเอ้ามันไปเพื่อนไปโดนตรงไหนวะล่ะ
เนี่ยเพื่อนมาฮิวเบส
ลากออกดิเพื่อน
โอ้เพื่อนมันจะดึงให้ได้เลยวะ
ผมดึงผมดึง
ผมรับให้ มีทนทาน
ผมไปเปิดประตูผมไปเปิดประตู
ไม่กล้องรอช่วยไหมเดี๋ยวผมเปิดให้
ได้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  เฮ้ยไอ้เหี้ยโดดตัดติดอีก
เบสมาฮิว
ไปเช็ค
โอเค
แฮ่
โอเคฝากเปิดหน่อย
อุ้ยเชี่ยโดนได้ไงวะไอ้สัส เอางั้นกูคานแค่นั้นเอาไม่ให้ไม่คานเลย
โอเคเดี๋ยวเอากล่องฮิวให้
เปิดเลยก็ได้ มันจะแขวนหน้าประตูน่ะ
เชย
แต่ไปนะไปนะ
ทำไหม อุ้ยโอ้โห99
ตายแล้ว
โอ้
ไปบอมเจ็บอ่ะ
ขอ
อ๋อเมื่อกี้แผลลึก
อ๋อเหรอ
ใช่ใช่ใช่99คือมันเดี๋ยวปั๊บไอ้กล้องเดี๋ยวผมลุกไปดึง
โหมันเอาไปเสาไกล เดี๋ยวเช็คเหลืองนี่
แล้วผมไปเปิดประตูเลยนะ
ได้
ไม่
ผมไปดึงยุนจิน
เดี๋ยวไปดึงเบสดีวะ เปิดก่อนดีกว่าวะ
ไม่ต้องเปิดก่อนเปิดก่อน โอ้ย คนละทางแยกย้ายแยกย้ายโอเค
เอาผมวะ ไม่วะไล่เบสวะกลับไปที่คนล้ม บอมคานมาได้ปะ
โอเคผมคาดไป
ไอ้เหี้ยมันเจอมาที่ประตูวะเจอผมวะ
ออกไม่ได้
โอเคโอเค
หายแล้ว
เดี๋ยวขึ้นไป
ไม่เป็นไรเว้ย
ไอ้เหี้ย มันกลัวไปดึงจับ
เฮ้ย กล้องออก
ไอ้สัส
ถ้าไม่อันนี้ออกได้นะ
เอ้ามันไปไหนแล้ววะ
นู่นมันอยู่ที่หลังผมเลยด้านหลังคนล้มเนี่ย อุ้มโอเค
เข้ามาปะ โอ้โหมันแขวนเลยดิดึงไม่ทัน
ไอ้ปล่อยมันคานไปปล่อยมันคานไปปล่อยมันคานไป เดี๋ยวเบนมาดึง
อยู่กับผมนะล้มออก
โอเค โอเคโอเคเดี๋ยวรอให้มันดึงก่อนไหมหรือว่าไง ไม่งั้นเดี๋ยวเบสจะเทรด
มันอุ้ม
โอเคมันอุ้มก่อน โอเคสวยเดี๋ยวก็อุ้ม โอเค โอเค สวยมันไปแล้ว เป็ดแอบเนียนดึงได้ไหม มันจะ เป็ดเอ้ย อย่า
ได้ได้ได้
โอเค
พร้อมล้มหลอดเลย
ได้ เป็ดมันแห่ มันแห่สวยสวย
ได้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 
โอเคล้มออกล้มออก โอเครอดหมดอืม อืม รอดหมดเฉย
สวย
เออ อันนี้แบบ
9 วิบาร์บีเสาขาว
เป็นช็อตไฮไลท์ ดูเลยดู
<laughs> ลุกเอง
เลย เออช็อตเมื่อกี้ต้องตัดเป็นไฮไลท์ให้วักดูว่าเออแบบพลิกเกมจากที่แบบล้มหมดกลายเป็นรอดหมดอ่ะ
จริง
ตัดให้วักดู
ได้ได้ได้ GG เลยครับ